5. รางวัลชนะเลิศประเภทนวัตกรรมการดูแลสุขภาพจิตในโรงเรียน นายก้องภพทองมี นางสาววรินทร์สุมนทา นางสาวปนัดดาหนูมี นางสาวสุรัสวดีอุทกูล นายณัฐวัฒน์บัวผัน จากโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด